นาวาร่ามาเปลี่ยนโช้คหลัง PT Auto Speed แกน 20 ค่ะ กระต่ายจากร้านสตางค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วค่ะ วันนี้ขออนุญาตส่งงานนิสสันนาวาร่าค่ะ มาเปลี่ยนโช้ค PT ที่ร้านค่ะ
โช้คประกันรั่วซึมให้1 ปีนะคะ ประกันแบบ ถ้ามีเรื่องให้บอกก็ขับเข้ามา
แจ้งลูกค้าก่อนติดตั้งถึงแม้จะแจ้งไปก่อนหน้านี้ตอนที่คุยกันแล้วก็แจ้งซ้ำอีกรอบนึงค่ะสำหรับโช้คที่ร้านประกันรั่วซึมให้1ปีเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ ช่างแบงก์ก็ทำการมุดเข้าไปถอดโช้คเดิมออกจากรถอยู่ค่ะ นี่โช้คเดิมลูกค้าน่าจะซึมมาค่ะ ลูกค้าบอกขับวันก่อนรู้สึกว่ามันเด้งๆโยนๆก็เลยวันนี้มาเปลี่ยนโช้คหลัง PT Auto Speed แกน 20 ค่ะ นี่ค่ะ สีฟ้าเลยประกันแปะไปให้ที่ร้านเรียบร้อยแล้ว นี่ช่างแบงก์ก็กำลัง ใส่โช้คหลังด้านซ้ายอยู่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่เขาก็มาถอดโช้คหลังด้านขวาต่อเลยค่ะ พอดีรถมันสูงหน่อยเนาะ ก็จะถอดง่ายๆหน่อย ช่างก็ไม่ต้อง บางทำตัวให้ผอมในการมุดใต้ท้องรถมากมาย <laughs> โอเค เสร็จแล้วเห็นมาค่ะ ใส่ต้นที่2ต่อเลย ใส่ง่ายๆเลยโช้คหลัง ถ้ามันถอดง่ายมันก็ใส่ง่ายค่ะ แต่ถ้ามันถอดยากมันก็ใส่ยากค่ะ ตามกันไปเนาะ ยิ่งลูกยางติดเปื่อยแน่นเท่าไหร่มันก็ยิ่งจะถอดยากเท่านั้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อย ส่งเตรียมตัวส่งงานได้ค่ะ ช่างก็ลุกขึ้นไปเก็บของจากฝั่งด้านขวามาค่ะ จนต่ายกันนั่นแหละค่ะ หลังจากหลบเข้าร่มแล้วเราก็ไปถ่ายรูปค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เอาโช้คเดิมคืนขึ้นรถลูกค้าเลยค่ะ ขอบพระคุณลูกค้ามากเลยนะคะ อุตส่าห์แวะเข้ามาใช้บริการที่ร้าน สตางค์ล้อโตอยู่พุทธมณฑลสาย3ติดไฟแดงตรงข้ามโรงเรียนสารศาสตร์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ